โอเคโอกาสแล้วพวกผม IKG Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบใหม่มินิเกม Sky War กันนะฮะ โอเคเราจะค้นเอาป้ายดีกว่า S S W หกนั่นกัน โอเคครับ โอ้ด่านนี้เหมือนกับด่านที่แล้วเลย แล้วเราขอเลือกด่านใหม่นะ โอเค โอ้โห มี มีการบั๊กเบิกด้วยมีคน
เอาก่อนเลยไฟเห็นก่อนละ
เกมผมนะ งั้น เอส ดับเบิลยู ห้า แล้วกัน โอเคครับ โอ้ อันนี้ยิ่ง อันนี้เข้าไปใหญ่เลยนะเนี่ย โอเค เราจะตัดไปตอนเริ่มเกมกันเลยนะครับ โอเค ตัดมาตอนเริ่มเกมเลยนะครับ พอดีผมไปเปลี่ยนด่าน
ฮะเอสดับเบิลยู เท่าไหร่วะ
นะครับ ทางนี้ ทางนี้ นี่โอเค เราก็จะเริ่มเกมกันเลย มันไม่ธรรมดา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเกมกันได้เลย
เริ่มเล
โอ้เจ้าเออ
ย
เจ็บ โอเคนะครับ โอเคครับ
อ๋อแต่กล่องมีแต่กล่องปะ
ฮะ
กล่องไม่กล่องเดียวเลย
มีอีกกองหนึ่งอยู่ข้างล่างขน้องกระโดดลงถึงนะ
สั่งละ
โอ้ย เสียวมากเลยนะครับตรงลง โอเค อือหือ ไม่ธรรมดา ไม่รู้ว่าจะมีดาบให้เราไหมครับ ขอเหล็กสักก้อนก็ยังดีเนาะ เนี่ยได้แล้ว ได้รองเท้ามา เนี่ยเหล็ก อือหือโอเคครับ ผมจะบอกไว้เลย มัน มันไม่สามารถยิงธนูได้นะครับ จะบอกไว้ มันไม่สามารถยิงธนูได้ โอเค ดาบเหล็กกันเลยโอเค ปึ๊บ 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 โอเค เกมนะครับ เราถือดาบเหล็กไปเลย โชว์ดาบเหล็กให้โลกรู้
โอ้ยไกล
เออ งอไม่ตาย โอเคนะครับ
อือหือใครต่อบล็อกให้
มีแอปปงแอปเปิล โอเค มีบล็อกด้วยนะ โอเคครับ เอา กระโดดขึ้นดิ มันอยู่ข้าง
โอ้ยเฮ้ยก่อน
มันอยู่ตรงกันมาสองคนเลย เราบัก อ๋อ บักไม่ธรรมดา ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
อือหือวางไปยังไง
อือหือ
คุณคิดว่าเขาจะโดดถึงไหมครับ
อือหือ ไม่ต้องกระโดดก็สามารถชนะได้ อ๋อฮะ
โอ้โหเขาตายไปหนึ่งคนแล้ว
เออ คนตายบั๊กด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มันมา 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 มาดิเว้ย มาดิ มาดิ ดาบเหล็กกับขวานหิน มาดิ เฮ้ย อย่างนี้ดิเว้ย เอาตก <laughs> เดินตก น่าเสียดายกับเขาด้วยนะเนี่ย โอเคครับ ปิดพัดลมพี่ โอเค เหลือกี่คนกันแน่ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีคนอยู่
เอาแล้ววันนี้หยุดฐานหนึ่งคนฮะ
อยู่ฐานฝั่งไหนครับ ฮะ
เนี่ยฟังข้างหลังอันน่ะฟังอันข้างหลังก่อนอะ ย่างตรงไปเรื่อยๆเลย
ลงไปเรื่อยๆ
เออ
อ๋อ ฝั่งนี้ป่ะ
อืม
บล็อกอันนี้ป่ะ
อืมนั่นละ
อ๋อ ครับ
เราอยู่ฝั่งทางซ้ายนะ
ครับ
เห็นบ่เห็นมันต่อบล็อกปะ
ครับ เดี๋ยวคนเดียวป่ะครับ
ใช่
โอเคครับ ไม่รู้ว่าเราจะปิดเกมได้ไหม
ไม่ใช่ว่าวิ่งตกไปตกตายเลย
สวัสดีเพื่อน โอ้โห skin นายเท่มาก โอ้โห มาดี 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 combo ไปไกลครับ
วัดดิโอ้โห
โอเค ผมก็ชนะไป ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
เอาจบไปเถอะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามช่อง IKG ด้วยนะครับ กระทืบไลค์ให้ถึง ห้าไลค์นะครับ
สิบไลค์
ห้าไลค์เนี่ย เอาห้าไลค์พอ เข้าใจไหมครับ ผมขอห้าไลค์พอ
อีกก่อนอยู่หม้องใดล่ะ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วมีช่องกระดิ่งนะครับ